เอ้ยติดแล้วนะครับนี่ พูดถึงคัน Grappler BB นะครับมีทั้งหมดเนี่ย22 รุ่นนะมีรุ่น Type J Type LJ แล้วก็ Type Slow J นะครับอย่างทริปที่ผมเอาไปใช้มาเนี่ยนะครับเป็น Type LJ นะ ก็คือไกด์เนี่ยนะครับ นะเป็นไกด์ฟูจิ KLW นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ blank เป็น High Power X นะครับ Reel Seat เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของ Shimano เองนะครับ ก็ เป็นคันที่มี power lift ดีมากนะครับแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องแรงสปริงต่างๆนะครับแล้วก็ คันเนี่ยเวลาเราโยกซ้ายโยกขวาทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะมีแรงสปริงกลับทุกทางนะครับนะจะมีแรงสปริงไม่ว่าเราจะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านตรงด้านข้างเนี่ยนะครับนี่คือคุณสมบัติของ High Power X นะครับ โดนแล้วนะครับมา โอ้โห โดนแล้วนะครับ นะครับ กัดตึ๊บเลย ดูซิอะไรครับ นี่นะครับ <laughs> ปลาเก๋านะครับกับ คันนะครับ Grappler BB เหมาะกับอ่าวไทยมากนะครับแล้วก็เหยื่อด้วยนะครับนี่เหยื่อของ Shimano นะครับ รอกที่จับคู่คัน LJ นะครับคือรอก Osia Conquest Limited ตัวนี้ผมจะใช้เบอร์300นะครับใหญ่นิดนึงนะ ก็คือคุณสมบัติที่ชอบนะครับก็คือว่ามี ตัว control นะครับมีตัว clutch control เนี่ยนะครับ นะเวลาเราปล่อยสมัยก่อนเราต้องเอามือลา spool นะครับแต่ตัวนี้มีตัว control นะ เราให้เรา control สายได้ง่ายขึ้นนะครับ นะเวลาเราปล่อยเหยื่อ jig ลงไปเนี่ยเหยื่อบางรุ่นเนี่ยมัน slow ลงถ้าเราไม่ดึงให้มันหนืดเนี่ยมันจะไม่พุ่งลงไปนะ คัน Grappler BB Type LJ เนี่ยมีทั้งหมด 8 ขนาดแบ่งเป็น Spinning 4 แล้วก็ Base 4นะครับมีขีด มีก็จะมีบอกนะครับว่าอย่างตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็น S63-2 นะครับ เป็น Spinning มันจะมีขีด0ขีด1ขีด2ขีด3แล้วก็ขีด4นะครับ ก็เลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะครับว่าเพื่อนสมาชิกจะใช้ น้ำตื้นน้ำลึกนะครับมีหลายขนาดให้เลือกใช้ อะไรวะ เฮ้ยปลาโอ้โหติดนึกว่าติด หินนะครับ โอ้ติดปลานี่เองมานะครับ Grappler BB Type LJ นะครับ โอ้แล้ว มา โอ้ ปลาเก๋านะครับ นี่นะครับ โอ้โหครับ Grappler BB Type LJ นะครับกับ รอก Twin Power XD ปี 2021 นี่นะครับมาสุดยอดมากนะครับนะ ติดนะครับ cast ไปโดนเลยนะครับ Grappler BB Type LJ อ้าว แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะเป็นคัน spinning LJ เหมือนกันนะครับก็คือ Light Jigging เนี่ยแหละนะครับ นะรุ่นนี้นี่ก็ blank นะครับเป็น High Power X เหมือนกันนะส่วนไกด์เนี่ยเป็น Fuji Organize นะครับจับคู่กับที่ผมใช้อยู่เป็น Twin Power XD ปี 2021 นะใหม่ล่าสุดเลยนะครับ body เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ CI4 นะครับก็คือว่าเป็นอลูมิเนียมผสม CI4 นะครับ spool ยาวขึ้นนะครับ long spool นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยเป็นรุ่น 2 แล้วนะครับเป็น Gen 2 แล้วนะครับ แล้วก็ โรเตอร์เนี่ยเป็น MGL โรเตอร์ นะ ก็ เบามากนะครับในการใช้งานนี่เบามากๆเลยนะครับ นี่ไงโดนแล้วนะครับ ฉวยกลาง ปล่อยลงไปฉวยเลยนะครับ กับ Twin Power นะครับ XD ปี 2021 เนี่ยนะครับ เกียร์นี่ smooth มากนะครับ คัน spinning คันนี้นะครับเป็น คัน Grappler BB นะครับ Type LJ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน อะไรนะครับอู้ ปลาสากนะครับ ลงใบฉวยเลยนะครับ วู้ฮู้ ได้แล้วนะครับนี่นะครับกับคัน Grappler BB นะครับ Type LJ นะครับ ส่วนเหยื่อของ Shimano เนี่ยนะครับในรุ่นเนี่ย Coast Sniper เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยนะครับมี ที่ผมใช้เป็นรุ่น42 กรัมนะครับรุ่น60 กรัม40 กรัมนะครับมีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นมากๆเลยนะครับยังไงเพื่อนสมาชิกลองดูนะครับในเหยื่อของ ซีรีส์ Coast Sniper นะครับ ไม่โดนแล้ว